ขอโทษที
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะมาอยู่กับสเมลล่านะคะทุกคน วันนี้สเมลล่าก็จะพามาเล่นเกมผีกับเหล่าแก๊งเพื่อนตี้นรกของสเมลล่านะคะ แต่ว่าล้วนมาโดยความเต็มใจ ล้วนๆเลยนะคะ
ข้าพเจ้าโดนลากมาช่วยด้วย
<laughs> ก็ค่ะ คือทุกคนเลยนะคะ ก็ถามว่ามีใครบ้างในคลิปนี้ ก็มีขาประจำของเราก็คือ น้องเป๊ปซี่หรือน้องอโลนของเรานะคะ แล้วก็มีคุณ ที่มาใหม่ ชื่ออะไรนะ
คุณซานโช
อะไรนะ
ซานโช อีแมว
<laughs> โอเค คุณซานโชนะคะ คุณหน้าหล่อหัวเหลืองอยู่ตรงนู้นนะคะ จริงๆก็หัวเหลืองมันกับเรานะคะ แต่โมเดลเราไม่เหลืองกันซะเลย ต่อไปนะคะ เพื่อนซีของสเมล่านะคะ เรียกว่าลิปเปอร์นะคะ อย่าเติมคำว่า dog นะคะ ไม่งั้นเขาจะอยู่ใน city นั่นเอง <laughs> ยินดีต้อนรับ
วันนี้ที่และจากข้าพเจ้าริสเปอร์ริสเปอร์ริสเปอริโดน
โอเค เรียกเขาว่าลิสเปอร์บริโดนะคะ ถ้าใครเรียกชื่อจำเขาได้แบบเต็มก็สุดยอดนะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนก็จะมาแบบว่าหาผี อย่าเรียกว่าการหาผีทุกคนรู้จักแก๊งสกูบี้ดูไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราจะมาศึกษาค้นคว้ากันค่ะ วิทยาศาสตร์ว่าผีบนโลกนี้นะมีจริงหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ ใครพร้อมแล้วกด ready เลยเริ่ม
ไป อ๋อทำไมอุปกรณ์ไม่แค่เนี้ย
ยังไงต่อ
<laughs> อุ้ย เอ่อ ใครหยิบอุปกรณ์อะไรไปกันบ้างเลยคะ อุปกรณ์ของพวกเราค่อนข้างงบจำกัดนะคะ
มันใช้ยังไงนะ
ทุกคนทุกคนอย่าแย่งกัน
เฮ้ยใครใครใครก็ได้เอาดอกไม้ไปเดี๋ยวผมเอา speed block และ spirit box มาแล้วกันนะ
ขอ ขอดอกไม้
นี่นี่นี่
ไอสิ่งนี้เอาไปด้วยให้หมด ส่วนกล้องนะคะ คือทุกคนอะเอาไปแล้วใช่ไหมคะในคอมพิวเตอร์ก็คือกด drop ประมาณกด G อะแล้วก็มันเอาไว้ดูกล้องก็กล้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูได้ ค่าของทุกคนนะคะ ก็จะมีอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือค่าพลังงานนะคะ คือความหลอนนะคะ ความประสาทกินกับที่นี่นั่นเอง เป้าหมายของเราที่นี้คือระบุผีที่ถูกต้อง แล้วก็เป้าหมายคือ ให้ทุกคนนะคะ ในทีมของคุณน่ะหลบหนีผีในระหว่างการล่าล่าสัตว์ ล่าสัตว์นี่คือสัตว์อะไร
ล่าล่าผีหรือเปล่า
ประหลาด
ล่าผีหรือเปล่าเออใช่ใครมันเขียนล่าสัตว์ เป้าหมายคือกระตุ้มอะไรวะกระตุ้นการล่าโดยใช้วัตถุที่ถูกสาป
อ๋อ อ๋อ
ให้สมาชิกในทีมของคุณได้สัมผัสกับกิจกรรมผี แหมกิจกรรมผี
ขอผ่านดีกว่าไอ้ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย มาไปกันเถอะไป
อ่า ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเดินเปิดไฟหาซื้อไฟกันตั้งนานนั่นเองนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้อย่างมืดเลย
เออ
แล้วก็ยังมี เออจริงนะไม่มีไฟฉายอะอ่ะนายอยากตั้งกล้องมาไหนตั้งเลยเพื่อน อ่าเปิด
โอเค
แป๊บนึง
ไฟแป๊บ
แป๊บนึง
นะ
เอาตรงนี้แล้วกัน
สิ่ง สิ่งที่
มันตั้ง
เฮ้ยคุณ
พวกเรา
ยังไงนะ
อันนั้นอันนั้นใช่ไหม
อ่ะควรทำนะ สิ่งที่พวก
มัน
ฮอตไลน์แมมี่
เราควรทำ ก็คือ เออเปิดไฟในตู้ทั้งหมดเลย
วางอย่างนี้เหรอ
คุณอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า ผมถามผีแป๊บนึงนะกำลังคุยกับผีอยู่
เฮ้ยทำไมห้องนี้เปิดไฟไม่ได้วะ อ๋อ เปิดได้
คุณเอาไฟฉายปกติกับไฟฉาย ยู วี ไปด้วยเหรอคุณซาโช
ใช่ เฮ้ย
ใครโดน
ผี
ไฟดับอีกแล้ว
นี่วิ่งวิ่ง
ไม่รู้ล่ะ
วิ่ง
พี่อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว่าออก ปิดประตู
แก๊งที่นะครับ แก๊งที่นะครับพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
ไม่คือฉัน
คือทำไมต้องหนี
แป๊บนึง
เปิดไฟเอ้ยใครเอาไฟฉายไปหมดเลยอ่ะคุณซาโชคุณเอา
อ่ะ คนเราไม่
คุณซันโช
ไฟฉายไปหมดเลยเหรอ
ก็นึงขอ
คนเรา
คือซันโช
เช็คก่อน
ต้องหนี
เขาเอานี้ไปอ่ะเอาไฟฉาย ยู วี กับไฟฉายปกติไปอ่ะ
เอามาสักอัน
เอาไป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 เรื่องมากเออเอาไปเลยเออ เออให้มองเห็น
ก็ว่าอยู่
เรามี
ว่าหมด
เฮ้ยทำไมมันมืดจังวะ
กล้องแค่ตัวเดียวเองเหรอ
โอเค
ทุกคนเราเราดูประเภทผีกันไหม
อ่าใช่ค่ะอ่าทุกคนกดที่ J นะถ้าคนเล่นเอ่อคอมพิวเตอร์นะคะคือเอ่ออันนี้ก็จะมีพวกแบบว่าผีนะคะว่าผีนั้นเป็นรูปแบบไหนเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีบอกตามนี้เลย ผีทั้งหมดมีกี่ชนิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม มีหลายชนิดจบบ๊ายบาย ไปไปหาล่าผีกันต่อ
ยี่สิบสองค่ะมียี่สิบสอง
อย่างแรกนะพี่ พี่เมลพี่เมลฟังนะคือตอนเนี้ยเรามี อี เอฟ อี เอ็ม เอ้ย อี เอ็ม เอฟอะเลเวลห้าก็คือมันดังถึงเลเวลห้า
อี เอ็ม เอฟ
อ๋อ
Spirit Box
เอ่อพี่ชายครับพี่ชายครับพี่ชายครับ
เรา ฮะ
เออ
ลงรถมีปฏิกิริยาครับเมื่อกี้
ฮะ
เอ้ยเอ้ยมีคราบมีคราบครับคราบน้ำมันอ๋ออ๋อคราบ
ก็ตาหมี
เออเออ
น้ำมัน
ห้องนี้ติดลบครับอุณหภูมิติดลบครับ
แล้วคือแล้วคือกระถางต้นไม้มีไว้ทำอะไร
Demon หนึ่งเฮ้ย Demon หรือเปล่า
ตัวใครตัวมันนะ
คุณคุณ
อ่ะ
แน่ใจนะคะว่าจะอยู่ในนั้น โอ้โหทำไมเราอยู่ในห้องนี้มันต้องดับตลอดเลยเฮ้ยคุณคุณซานคุณซานลงโอ้โหคุณซานวิ่งพุ่งลงไปเลยค่ะ
ติดละไฟติดละไปไปเปิดไป
เนี่ย
น่า
ไฟที่เนี่ยมันมันติดติดดับดับอะ
ประสบการณ์กล้องส่องผี
ทำไมอะแปลว่าผีต้องอยู่ห้องนี้ป่ะมันรักห้องนี้มากเลยเนี่ย
ค่า sanity ของพวกเราเนี่ยค่อนข้างจะติดลบเอ้ย
โอ้โห คุณซานคุณซาน คุณซาน
อะไร
ห้องห้องมาดูนี่มาดูนี่
อะไรเห็นอะไร
คือแบบ มานี่มานี่นี่
เห็นอะไร
เอ้ยหรือว่าเอาใส่นี้
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง Specter
เนี่ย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 โคตรโคตรแน่นอนเลยเนี่ย
อ่า
แบบ
โอ้ย
โรแมนติก
หรือว่า Specter
เอาเอาไฟแช็กมาด้วยไหมเอาไฟแช็กมาด้วยไหมติดตรงเนี้ย
ไปไปไป
มันมีมันมี Demon กับ
สบายใจ
Revenant อะ Revenant
แล้ว แล้วแล้วจะปิดประตูใส่ทำไมอ่ะ
ก็คือมี
ไม่ผมไม่ได้ปิดประตูนะเมื่อกี้
ฮะ
เดี๋ยวผมไม่ได้ปิดประตูนะ
ใช่ Specter ไหม
ผมผมไม่ได้ปิดประตูนะ
ไม่ได้ปิดเลยไม่ได้ปิดเลยปิดใส่หน้าทุกคน
มีตอนเนี้ยคือมีมี Demon มี Revenant แล้วก็ Specter มีตัวอะไรอีก
มีใครอยากจะเอาเลเซอร์ไปจ่อหน้าอย่างอื่นไหม
มาผมเอง
Revenant เหรอ
ไม่มันมี อี เอ็ม เอฟ level ห้ากับ อ่าหนาวอ่ะอากาศเย็นก็คือตอนนี้เรามีอากาศเย็นกับ
อ๋อ Revenant ใช่
อี เอ็ม เอฟ level ห้าเราขาดอ่ะเราต้องมาเช็คทีละอันเว้ย Demon อีกอันหนึงก็คือรอยมือ Revenant เอหนึ่งก็จะเป็นเขียนแบบ อ่า ghost book ghost book ghost writing อ่ะ
Ghost Writing แล้วก็ Laser Projection
เฮ้ยทุกคนเพิ่งสังเกตอะ
ลงรถลงรถ
ไอ้หน้าหน้าหน้าบ้านมันมีเลขที่
ลงรถ
<laughs> สองแปดศูนย์แปด <laughs> ออกแน่นอน
ไอตรงห้องที่มันมีไอไอเนี้ยเยอะๆเว้ยไอ อี เอ็ม เอฟอะแล้วผมจะเอาหนังสือวางไว้
ระวัง
แต่ครอบครัวนี้เขาน่าจะแบบว่าหนีออกจากที่นี่ชั่วคราวหรือเปล่าแบบว่าเจอผีแล้วอยู่ไม่ได้อะแต่ครอบครัวเขาบ้านใหญ่นะดูดิมีห้องชั้นใต้ดงใต้ดินแต่ใครสั่งใครสอนให้เอาชั้นใต้ดินไว้ตรงนี้วะ
เอ่อ เอากล้องไปตั้งไว้ตรงไหน อ่าเยี่ยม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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยว
อ๋อ
มันไม่มีมันไม่มีอะไรแปลกเลยอะคุณเมลล่า
ดูให้กำลังดูอยู่
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฉันใช้สิ่งนี้แล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
ฉันใช้
เฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ยเห็นเฮ้ย
เสียงอะไร
Specter Specter เห็นผีได้เห็นผีในโรงรถเห็นผีในโรงรถ
เฮ้ยเรียบร้อย
อ้าย
เห็นผี
เรียบร้อย
ฉันเห็นผีแล้วฉัน
ในโรงรถ
เรียบร้อย
เห็นผี
เห็นผีในโรงรถ
เรียบร้อย
ตัวดำๆมันฆ่าเพื่อนเราไปเรียบร้อยแล้วคุณซานโชไปเฮ้ยเมื่อกี้ผีมันมันเป็นตัวสีดำๆแบบว่าผ้าคลุมผ้าคลุมเหมือนแบบว่าริปเปอร์เลยอะ
อะไรอะ
มีอย่างหนึ่งอยากจะบอกกันนะครับ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ถ้าใช้เลเซอร์อะให้ผมออกห้องไปก่อนได้ไหม
<laughs> ขอโทษค่ะแกฉันเปิด
ไม่ไม่ไม่ใช่ specter ไม่ใช่ specter
แกเมื่อกี้ฉันใช้สิ่งนี้เมื่อกี้ฉันเปิดอะแล้วผีก็มาเลยเว้ย
โอเคแป๊บนึง
ไม่มันไม่ใช่ specter specter ไม่ทำร้ายคนผมอ่านมาเมื่อกี้มันมันมันบอกว่ามันจะไม่ทำร้ายมันจะไม่จู่โจมคน
โอเค
อุ้ยอู้อู้เห็นไหม
เหี้ยอะไร
จู่โจมเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
อย่างงี้เรียกว่าจู่โจมเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ Revenant ป่ะ
นั่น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 หน้าไฟลงรถเอาแล้วเอาแล้ว
โรมโรมคืออะไรมันมัน
อุ้ย
แป๊บนึง
มันเอ้ยเดี๋ยวคุณซาโชของของลอยไหมมันมีของลอยไหมแบบลอยไหม
อุ้ย ไม่
ไม่ไม่เห็นเมื่อกี้จู่ๆประตูก็ปิดแล้วก็เข้ามา
ไม่เห็นไม่เห็นที่ฉันเห็นนะคือมันมันมันเข้ามาฆ่าเลยเว้ยเฮ้ยนั่นนั่นน่ะเห็นป่ะดูดูดูในบ้านดิตอนเนี้ยอู้
เฮ้ยเฮ้ยใครใครเอาของไปอ่ะเอาเฮ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
คือตอนแรกตอนแรกตั้งกล้องไว้แล้วเว้ยตอนแรกอะ
เสร็จสิ้นภารกิจสองแล้วแล้วเธอทำไมเธอเอากล้องตั้งอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยของขยับของขยับ
ไม่ใช่
ของขยับฮะของขยับ
ไม่ใช่มันมัน
ใช่ใช่ในกล้อง
หรือว่า
ใช่
วิดีโอ
หรือว่า
มันขยับ
เมื่อกี้เมื่อกี้กล้องในวิดีโอของขยับอะอะไรนะไอถังถังสีอะถังสีอะขยับอะ
มันขยับใช่
เขาบอกว่าไอ้ specter
ไม่ไม่ใช่แค่ถังสีกล้องขยับด้วย
ใช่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 อ๋อ
โอ้
specter นี่ไง
เอางี้ผมจะวางหนังสือไว้ตรงที่คุณซาโชตายบอกคุณซาโชจะไปเขียนหนังสือให้
แต่ทุกคน
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไงมากูแล้วมาเอากูแล้วมาเอากูแล้วมาเอากูแล้วไอ้เหี้ยมาเอากูแล้วแมวช่วยด้วยช่วยด้วยแมวแมวล่าแมวล่า
เรียบร้อย ไปซ่อนตู้ไปซ่อนตู้ไปซ่อนตู้
แมวล่าแมวล่า
ไม่ฉันเห็นในบ้าน
อ้าวไง
เอาไง
ตายแล้วเหรอ
อ่า
เอ่ อ
ว่าเหลือเรากันนะเพื่อน
คุณเมลล่าเอาไงดี
โอ้เก้าอี้อะใคร
โอ้ย
เพื่อน
เออกูไม่เข้าก็ได้เว้ย
อย่าเข้าไม่ต้องเห็นแล้วสีดำๆน่ะโอ้
บ๊ายบาย
คุณซาโช
โหเกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราดมากเออเราเลือกกัน
คุณซาโชเป็นคุณ
เลือกให้จบๆเถอะเพื่อน
โอ้โห คุณซาโชตายหน้าประตูผม
โอ้โห
อ๋อใช่
ตายตายคาโซฟา
เราเราใช้เราใช้เลเซอร์
โอ้
นั่นดูมันฉันฉันเห็นมันกำลังอาละวาดอยู่ห้องใต้ดินนะเห็นไหม
แหมคุณลิฟผมอยู่ข้างหน้าคุณนะคุณรู้ไหม
หน้าเพื่อนเห็นป่ะดูมันเดินดิเห็นป่ะขึ้นรถเถอะฉันยืนยันแล้วเว้ย
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
นั่น
แล้วตอบว่า specter
เออว่ะนะ
ตอบว่าเลยตอบอันนี้ตอบว่า Revenant
เออผมก็บอกอยู่ว่า specter มันไม่ตีคนนะ
ตอนนี้สติทุกคนไปกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาเริ่มที่ศูนย์กันใหม่ ไม่ไม่เอา Nightmare ได้ไหม
เอาเอาเอา Nightmare นะ Nightmare นะรอบนี้ Nightmare นะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นๆผมเพิ่งเล่นครั้งแรกถ้าถ้าไม่นับแต่ที่แล้วเพราะฉะนั้น
เอา ไม่
ได้โปรดอย่าเพิ่งทรมานผม
ริปเปอร์
ไม่ไม่ไม่ฟัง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 ผมนะพวกเราทุกคนในนี้เล่นครั้งแรกหมด
ถูก
ยกเว้นรอบครับ
อะไร
รอบนี้
งวดนี้นะคะมาสามสี่ศูนย์นะไฟฉายนี่ขอให้กับสตรีมเมอร์เรา
ขอกล้องแล้วกัน
ไอไอเอา
มา
อันนี้คือ
เอาเอาไฟไปหนังสือใครเอาไปครับเอาไปด้วยครับหนังสือเผื่อเผื่อคุณใช้
อ่ะ เปิด
รอบนี้มีเกลือมาให้มันต้องเกี่ยวกับไอ้ผีมันใช้เกลือหรือเปล่า
เอ้ยบู บู
อะไรอะ
ชู
อะไรอะ
เกลือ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 บู บู
อะไรคือหมู
บู บูเอ้ยเอ้ยผีผีผีมันออกมาจากห้องน้ำแล้ว
ไหมอะเห็นไหม ไม่ใช่เหรอ
ฮะ เหรอ
ดูจากรอยเกลือที่หาย
ใช่เหรอ
เออเออ
เพราะว่าคนเราสะ
เหรอไม่หรือว่า
ไม่ไม่คนสะกิดมันจะไม่หายแต่ผีเดินออกมาแปลว่ามันหาย
ไม่เมื่อกี้ตอนแรกผมก่อนผมเดินออกมามันมันมันหายไปอยู่แล้วนะ
น้ำหนึ่ง ขับไล่ปีศาจอันนี้คือไม่ใช่เราทำให้มันแย่กว่าเดิมอ่ะทุกคนดูดิ
มีใครมีไฟแช็กปะ
อันนี้คือตั้งลัทธิเหรอคะเฮ้ยเรารู้ต้นเหตุแล้วทุกคนว่าทำไมไฟมันกระพริบอ่ะ
แล้วมีใครมีไฟแช็กไหมเผาบ้านจบๆเลยไหม
เผาบ้าน เผาบ้านเลย
ผีตัวแรกอะผีตัวแรกมันมันบอกว่ามันจะเคลื่อนไหวช้าถ้ามันโดนเกลือ
ฮัลโหล
เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นไอ้ผีอาหวัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออว่ะทุกคนมาดูนี่ทุกคนมาดูนี่ไอ
อ่า
สังเกตเกลือนะ เกลือมัน
ก็เกลือมันหายไปแล้วไง
เออเกลือมัน
เออเกลือเกลือมันหายไปในช่องเมื่อกี้
หาย
มีอากาศเย็น
มันเห็นมันเห็นตัวอะไรที่มันบอกว่ามันจะทำกระจกแตกนะ
แล้วแล้วแล้วจะปิดทำไมเนี่ยคุณ ซานโช
อะไรใครปิด
หน้าบีบคอ
คุณซานโชคุณ
อะไรใครปิด
คุณจะฆาตกรรมเขาเหรอ
อะไรใครปิดไม่มี โอ้
น่าขยับคอที่สุดในโลก
เออใช่บัญบัญชีมันทำกระจกแตก
เฮ้ยคุณซานคุณซานคุณซาน
เฮ้ย
คุณซาน
เดี๋ยวคุณ
ยา
ไอไอประตูผมไม่ได้ปิดคุณ
คุณซาน
เฮ้ย
ประตูผมไม่ได้ปิด
คุณเสียคอเรียบร้อย
คุณ
โอ้แตกหนึ่ง
ไม่คุณ คุณคุณฟังผมนะ ผมปิดแค่ไฟประตูผมไม่ได้ปิด
นั่นไง
ไอ้กลับมาขากู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งเฮ้ยมันเป็นผี
อะไรกันในบ้าน ในบ้านดูคึกคืนยังเลย
มันมันเป็นผีมีเส้นได้มันเป็นเหมือนหุ่นเชิดเลย เอา
ผี
บัญชีทุกคน
แล้ว
เต้นได้ว่าแต่
บัญชี
ใช่ใช่ใช่มันตัว
ผีเต้นได้
บัญชี
สีดำมันตัวสีดำ
ไปออกแล้วเปล่า
เฮ้ยขอหวยพี่เมลขอหวยหน่อย
โอ้ยแกว่าฉันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงอยู่ที่นี่ไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ป้ายป้ายป้ายแท็กซี่เนี่ยสามสี่ศูนย์เนี่ยเห็นไหมสามสี่ศูนย์ชัดเจน
สามสี่
สามสี่ศูนย์
เออออกแน่นอนนะงวดเนี้ยซื้อไปเลย
พี่เมล เป็นผีแล้วเข้าฝันมาบอกหวยผมด้วยนะพี่
เออไปกันเถอะ
ไปกลับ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 เรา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 รู้ผีแล้วแหละไม่ใช่ตบ
อืมกดทีเลย
ถ้าไม่ใช่ตบกระบาลหัวผมได้เลย
อุ๊ย
คุณพูดแล้วนะ
fail <laughs>
เย
ไหนใคร้พูดอะไรไว้เนาะ
โคตรโหด เย้โคตรโหดกระโดดยิง
เอาทีนี้ขอแบบเอาแบบเอาแบบ hardcore หน่อยได้ไหมเอาแบบ nightmare เลย
โอ้โหแค่นี้
Nightmare เลยเหรอเราเนี่ย
พอพอเถอะ
เออ เอาแบบ nightmare อ่ะ
พอเถอะ
<laughs> มันเถอะ
Nightmare นะ
เออ nightmare
ขอเป็นด่านแรก
ได้เลย
ก็บ้าแล้วเฮ้ยสงสารคนนี้บ้างเถอะ
ได้
พวกลือไป
มา
กำหมัด
พักเถอะอ้วจะล่ามันเอง
<laughs> เขาเอาอุปกรณ์หมดเลยอะไม่มีอะไรใครแล้วไฟฉาย
เอาเอาไฟฉายเอาไปเอาไฟฉายไปพี่เอาไฟฉายไปเดี๋ยวผมเอา อี เอ็ม เอฟ ไป
ไฟเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะคะว่าแต่
ไม่เขาเขา
โอเค
ไอ้ยาประตูปิดเองรีบไป
ไอ้ยาตาย
ไอ้
หา
กันหมดยกแก๊งแน่เลยไอ้ยา
ยาอย่าอย่าเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ยาไอ้ยาไปประตู
โอ้ย
ที่หาที่สร้างเร็วเลย
ผีตรงหน้า
ประตูปิดเองได
เรือเรือเรือตายเรืออยู่อยู่
้
อุ้ยชิอุ้ยอุ้ยเชี่ยมันมัน
โอ้
ไอ้ยาไอ้ยา
อะไรเนี่ย
อย่าเอามานะอ้วมีนะไอ้ยาอ้วเนี่ยเรียนจบจากศิลปะห้องหมอห้องหมอห้องหมอเลยนะเอออ่า
ตายเรียบ
ไอ้ยาตาย
จบ
ตายเรียบ
ยกแก๊งไอ้ยา
ล็อบบี้เล ย ตายหมดเลย
ไอ้ยาตายหมดเลย
ตายเรียบภายในหนึ่งนาที
คนไหนนะที่บอกว่าให้เล่น nightmare เนี่ยคนไหนวะ
เออคนไหนวะบอกให้เป็นไลท์แมน
นั่นสิ ใครว่า
ตาย
คนไหนวะ
ใครว่าพยายามพยายามห้ามอ่ะใครว่าพยายามห้าม
ใครบอก
ของเราควงเล่น easy เพราะอย่างนี้ไงใครมีไฟฉายเอาไฟฉายมาเปิดดิโค้งมืดเลย
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ใครใคร
โคมึง
ไอ้คงมีไฟฉายอะไรประโยชน์มากเลย
ใครมีเบรกเบเกอร์เบเกอร์ไฟอยู่ไหนวะ
เดินอ้วยว่ะ
เบเกอร์ไฟอยู่ไหน
ไอ้คงมีไฟฉายอะไรประโยชน์มากเลย
บ้านนี้ไม่มีเบเกอร์ไฟเหรอ
โอ้โห
เบเกอร์ไหน
ที่นี่ไม่มีกล้องอ่ะ
เออเบเกอร์อยู่ไหนสุดไอ้คันเอาเบเกอร์มันอยู่ไหนอะ
ไอ้คงมีไฟฉายห้ามตัวให้มีประโยชน์ดิหาเบเกอร์
มันอยู่
ห้องนี้ด่านนี้ไม่มีเบเกอร์
ทุกคน
ด่านนี้ไม่มีเบเกอร์
หาดิด
ไม่มีเบเกอร์เราเลือกถูกด่านแล้วไม่มีเบเกอร์เลย
ิ
อันนี้ไงเบเกอร์อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
เนี่ยมันทะลุอยู่เนี่ยข้างในอะไหน
ไม่มังมืด
อุ้ยทุกคน
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนใจเย็นอ้วน
วางไว้วางไว้วางไว้ไอ้สองคนนี้ล่ะ
ว่าแต่มีใครมีไฟฉายบ้างไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิอะ
ไม่สิ
เฮ้ยไอ้ทำไม
โอ้โห อุ้ยกลัวกลัวไม่รู้แน่เลยว่าผีคือตัวอะไรอ่ะ
ผีคือตัวอะไร
มีมีใคร
ขอดูเออดูด้วยดูด้วย
มีใครมีไฟแช็กหน่อยมั้ย มีใครมีไฟแช็กหน่อยไหมอ้วจะไปจุดไฟ
ใครก็ได้เอาไฟเขียวออกหน้ากล้องที
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอาเลเซอร์ออกหน่อย
เฮ้ยดอกไม้อยู่ไหน
แป๊บนึง
เอาเลเซอร์ออกหน่อย
เอาเลเซอร์คนบังเลยไอ้
นิดนึง
แบบ
ขอโทษที่ว่าที่วางบังเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
เอ้ยมึงดอกไม้อยู่ไหนทุกคนเอาดอกไม้มาวางหน่อย
เอานี่มีมีมีดอกไม้อยู่นี่ทุกคน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งปิดดี
เดี๋ยวดูสิ
ทุกคน
Demon หรือเปล่ารอบนี้ Demon ไหม
ออกมาทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบเมื่อกี้ไม่ใช่ผมเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ผม
ไอ้เหี้ยมันแดกแล้วมันแดกแล้ว
ผีแบบไหน
อ้า
นั่นไงโอ้โหเต็มตัว
เปิดเปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้
ผีมันผีผีมันกำลังเดินอะมันเป็นผีแบบใส่หน้ากาก
อะไรอ่ะ
ผีอาหวัง
ก็หนึ่งดูให้
อาถรรพ์นี่ก่อนเจสัน เอาเป็นว่าทุกคนตอบแบบนั้นแล้ว
เนาะ
fail แน่ๆกลับไป
เราผีอาหวัง
ดูซิว่าเรานี้จะได้ไหม
fail แน่นอน
ไม่ได้
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ผู้ชายอายุยี่สิบปีด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าผีหลอก หลอกจริง
ไม่หลอกจริง
อันนี้เขาเรียกว่าผีหลอกนะคะ
อยากได้ไฟแช็กอยากได้ไฟแช็กจะเอาไปเผาบ้าน
เราเฮ้ยคุณซันซันโจ
หวา
อยากได้ใช่ไหม
อะไร
ไฟไฟแช็กอะ
อ่าใช่ว่าอยากได้ว่าอยากได้ไปเผาบ้านมัน
เมลล่าสายปี
ทุกคน ตกแมปตาย
เจอคนเด้ง
เอ้า เอ้าเกิดอะไรขึ้น
เออฉันตกแมปตายทุกคนใคร
ทำไม
อ๋อ
ก็ได้
ตายอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ติดแบบ
ๆโดดเข้าเกมแล้วอยู่ดีก็ตกมาแบบ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยอยู่ใน
ยังไม่ทันได้เริ่ม
แมว
ห้องน้ำเนี่ย
เลย อ้าวมาแล้ว
ปะ
เผาบ้าน
ใช้ใช้ให้คุ้มนะ
ไม่มีมันไม่มีแจ้งเตือนเลย อี เอ็ม เอฟ มันไม่ดังเลยอะ
หนังสือไว้ไหนดีนะเอาไว้
ห้องนั่งเล่นนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไหนห้องนั่งเล่นไหนวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน วางไว้ก่อน
หมายถึงห้องนี้ใช่ไหมห้องนั่งเล่นโอเค
ใช่ใช่
อ่าเนี่ยไงได้ละ
เอ้า เป่า
อย่ามาเป่าดิ
ขอโทษ
อย่าเป่าเทียนอย่าเป่าเทียน
ขอโทษ
ฮะ
เอ้ยกระถางต้นไม้เหี่ยวเลยอะดำทำนินเลยด้วยพลัง
ไม่มี
เผาบ้าน
อำนาจของ Robux เอาไฟแช็กให้
แป๊บนึง
เผาบ้าน
ใช้ให้คุ้มเลยคุณซาน
เผาบ้านทิ้ง อ่าไฟหมดแล้ว
เอ่อมีใครจะเอา Energy Drink ไหมผมมีผมผมเจอ
คืออะไร
Energy Drink
คืออะไรอ่ะ
อ่ะน้ำดื่มอ่ะมีใครอยากเอาน้ำดื่มไปกินดิ
อ๋อโอเคเอาไปละฉันฉันเอามาแล้วอ่ะเอามาทำไมวะ
Monster
แต่ไฟแช็กคุณซานขอไฟแช็กหน่อยไฟแช็กเข้าไปทำไมเยอะแยะเอามาดิอีกนั้นอะ
เอาไป
แป๊บนึงนะของเต็ม <laughs> เอานี่ไป
โอ้ เย่ monster
กล่องเพลงผมเจอกล่องเพลง
อุ๊ยอะไรอะ ไฟแช็กหมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้ว
คุณซาน เอาไป
คิดเหรอว่าผมมีไฟแช็กแค่สองอันเดียวนะ
เอาอุ้ยไอ้กระถางต้นไม้ล้มหมอในห้องนี้ อุ้ย
แป๊บนึงเมื่อกี้มีใครทำเพลง
อีเมล
ไม่มีใครทำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันดังมากเลย
โอ้นั่นไงพอเล่นเล่นเล่นนี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอ้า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 
เผาบ้านทิ้ง
เฮ้ยใจเย็น
บอกแล้วว่า
เผาบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่า บอกแล้วว่าอย่าพอเล่นเพลง
เฮ้ยเปิดประตู
คือเล่นเพลงไปปุ๊บทุกคนออกไปผมโดนผีล่าเลยคุณ
เพลงออก
ยากว่ะ
แต่เพลงเพราะจริงนะ
แต่ว่าตอนตอนที่มันจะล่าตอนที่เล่นเพลงมันจะรู้สึกมันก็จะมันจะทำเพลงอ่ะ ผมถึงถามไงเมื่อกี้เสียงใคร
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดเลยว่าเห็นใครเดินใช่ไหม
เฮ้ยมัน
ไม่ไม่ไม่ผมเห็นคนเดินผมเนี่ยเดิน
แป๊บนึงนะ เนี่ย อุ้ย อุณหภูมิติดลบเลย ติดลบหนึ่ง
ติดลบเหรอ
ติดลบหนึ่งอุ้ย ติดลบศูนย์จุดเจ็ดหกห้าสิบโอ้โห
ชัดเจน ชัดเจน เว็กซ์
เว็กซ์เหรอ
ตัวตัวอะไรวะตัวตัวอะไร
เฮ้ย
เยี่ยม
ตัวล่า
ไอ้ที่สุด
ใช่ด้วย
เยี่ยม
เอ
เวก
๊แบบกลัวว่าเห็นไง
คุณซานโช ทำไม ทำไมเหมือนคุณจะมาเปิดดิสโก้ในบ้านเขาเลยอะดูดิ
ดอกไม้ไหนอะดอกไม้ไปไหนแล้ววะ
ดอกไม้อยู่นี่
นั่นสิ
ดอกไม้อยู่นี่ ฉันวางไว้
เหี่ยวไหม
สรุปมันเหี่ยวหรือไม่เหี่ยว
น่ะมัน มันได้แค่เนี้ย
กระถางมันสีดำอ่ะ
เฮ้ย มีควันสีขาว อุ้ยอุ้ย
หนาว
อุ้ย ควันสีขาว
แป๊บนึงถอยก่อนนะถอยออกมาก่อน
ถ้าถ้ามีควันอ่ะอย่าปิดประตู
ใน
ถ้า
skinwalker เหรอแป๊บ
สมาชิกในทีม
มีควันอ่ะแสดง
นึงขอคิดก่อน
ของคุณได้สัมผัสกับกิจกรรมผี
ว่าหนาวเว้ย
เอาแล้วเป็นฉันแล้วหนึ่ง ก็คือว่าเมื่อกี้เหมือนผีมาสัมผัสแน่ๆเลยว่ะ ใช่ แต่เราแค่ไม่รู้ตัว
มี
มีอุณหภูมิต่ำ
เอา
โอ้โหเรียบร้อยเอาไปต้องแป๊บซี่อีกแล้ว
เชี่ยเชี่ยแม่งอีกแล้ว
วิ่งลงอย่าอยู่ที่เดิม
จะหนีอะไรอะพี่
ทุกคนทุกคนอันนี้ช่วยน้องคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผีกับซอมบี้เลยอันเรียบร้อย
ดูละหาน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแอะ
ขี่วนดูลา ลักจากเค
เอาแล้วนั่นไงโดนแล้ว
จ๋า จ๋า จ๋า
ว่าฮันโตปิดประตูเลย
หน้าของข้าคือซาโช
ปิดประตูก็ไม่ชอบอ่ะ
ซาโชจาก
ซาโช
ตายที่เดียวกัน
อา
ตายซาโชโดน
เลย
คำถามคือมันมีหัวใช่ไหม
มี
อ่า ใช่มีหัว
คุณซานโช
ไปตายคู่เลย
ตาย ตายที่เดียวกันเลย
เออตายที่เดียวกันเลย
ริปเปอร์ริปเปอร์เราเรามีอะไรบอกเว้ย
เนี่ย เขาเขาชอบกินแซลมอนไม่พอเขาชอบกินอันนี้ด้วยกิน
ว่า
จะคุย
คือกินคุณซาโช
พวกเราอ่ะจะคุยกับตำรวจว่าไงดีวะว่ามีชายสองคน <laughs> ตายในโรงรถ
อ่าเราทำหน้าที่ที่ตำรวจไม่อยากทำเพราะฉะนั้น
โดนจับคู่แน่เลย
ไปกันเถอะ
<laughs> หนีแล้วโอเคลองตอบเราเลยฮานแบบ โคตรเก่งเลยเพื่อนเอาล่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราได้เล่นจบกันไปอย่างเป็นเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่ามีสองคนที่ไม่ไหวแล้ว
ขอผ่าน
ก็คือคุณซานโช
แต่ว่าครั้งหน้าถ้าจะชวนชวนได้นะ
อ่ามีริปเปอร์กับซานโชนะคะที่ไม่ไหวอ่ะเอาล่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายทุกคน